อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามารีวิวกองกลางตัวหลักของเชลซีนั่นก็คือแฟรงค์ Lampard ใจกลางสำคัญของสิงห์บลูนะฮะ โดยแฟรงค์ Lampard นะครับ boost ที่ผมแนะนำใส่ก็จะเป็นบูทไอ boost ball clearing หรือว่า boost เทคนิคก็ได้นะครับ จะเป็นสอง booster เนี่ยที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้นะเนี่ยนะครับระหว่าง passing กับ defend ไอ defending เนี่ยนะครับ นี่สอง boost นี้นะแนะนำนะครับ นี่นี่สอง boost นี้นะครับ ผมแนะนำใส่ตามนะ แล้วก็ผมจะมีการอัพสองแบบนะ ก็คืออันนี้จะอัพเป็นสาย ซี เอ็ม นะ ใครที่อยากจะอัพเป็นสาย เอ เอ็ม ไปดูได้ในช่อง TikTok นะ อันนี้ผมทำไว้แล้วสำหรับ อัพสาย อันนี้เป็นสาย ซี เอ็ม นะ ถ้าอยากอัพเป็นสาย เอ เอ็ม อ่ะแนะนำว่าไปดูได้ใน TikTok นะครับ โอเวอร์ก่อน boost นะครับ เก้าสิบแปด boost แล้วร้อย ร้อยสามนะ ล่างเนี่ยน่าจะตันสูงสุดได้ ร้อยสี่ นะนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แฟรงค์ Lampard จะเป็นกองกลางที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ครับ ร่างนี้จะอายุ ยี่สิบหก นะ เล่นในสโมสรเชลซีถนัดเท้าขวานะครับ เล่นทีมชาติอังกฤษนะ มาในสไตล์ hole player ตำแหน่งที่แนะนำก็จะเป็น เอ เอ็ม ซี เอ็ม นะ แล้วแต่ว่าการอัพแต่ละสายนะ แนะนำว่าถ้าอัพเป็นสาย ซี เอ็ม เล่น ซี เอ็ม อัพสาย เอ เอ็ม เล่นได้ สอง ตำแหน่ง เพราะว่าตอนรีวิวผมก็อัพเป็น เอ เอ็ม เล่น ซี เอ็ม บ้างเล่น เอ เอ็ม บ้างเป็นบางช็อตนะครับ โอ้ก่อน boost เก้าสิบแปด ครับ boost แล้ว ร้อยสาม มีค่าพลัง Attacking Awareness นะครับ อยู่ที่ แปดสิบแปด ball control แปดสิบเก้า นะ อันนี้ถ้าใส่ boost มันจะเป็น เก้าสิบ หมดเลยนะ สอง อันนี้นะครับ Dribbling เก้าสิบไปแปดสิบเก้า การไปกับบอล เก้าสิบเอ็ด ส่งสั้น เก้าสิบหก นะ ส่งยาว เก้าสิบ นะครับ จบสกอร์ แปดสิบหก ลูกโค้ง แปดสิบ นะครับ แล้วก็มีค่าลูกตั้งเตะ เจ็ดสิบเก้า ค่าพลังเกมรับ เจ็ดสิบสาม แย่งบอล เจ็ดสิบสี่ ความดุดัน เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็การยืนตำแหน่งเกมรับก็จะอยู่ประมาณ แปดสิบ นะ การช่วยเกมรับอะไรเงี้ยเนาะนะนะครับผม แล้วก็ speed อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดครับ speed ต้น แปดสิบสอง Kicking Power เก้าสิบเจ็ด นะครับ jump หกสิบสี่ ความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบสี่ balance เจ็ดสิบเก้า stamina เก้าสิบ นะครับ ใช้ สอง เท้าได้ high นะ skill ที่ได้มามี double touch ครับ long reach ไอ้ long และ long range curler นะครับ skill knuckle shot นะครับ rising shot นะครับ skill ยิงไกลซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะ long long range shooting นะครับ first time shot one touch pass two passing outside curler phenomenal pass skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมอาจจะเป็น sole control นะครับอ่า fighting spirit แล้วก็อาจจะเป็นพวก อ่า skill move ต่างๆก็ได้นะครับ ที่เราแบบกดติดอ่ะพวก mark side turn อะไรเงี้ยผัดแพทนี้โกงๆใส่ติดมาให้ได้นะครับ หรือจะเป็น skill จ่ายแบบพวก low lofted pass weighted pass อย่างนี้เพิ่มเติมให้ทางด้านแฟรงค์ Lampard ก็ได้นะครับเพื่อนๆตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในการรีวิวก็จะเป็น ซี เอ็ม แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆมีจังหวะสอดขึ้นไปยิงอะไรบ้างหลายๆจังหวะเดี๋ยวเราไปดู ในไฮไลท์เลยดีกว่าว่าแฟรงค์ Lampard ร่างนี้ จะโหดจะตึงจะเฟี้ยวขนาดไหนไปชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิวแฟรงค์ Lampard ครับช็อตแรกนะครับแย่งบอลได้หน้ากรอบแล้วซัดหน้ากรอบแบบหน้าข่ายไปติดเซฟนะเสียดายมากครับแล้วฝั่งตรงข้าม เอ๊ะ คืนบอลกลับมาแล้ว Lampard ขอส่องมาอีกทีสักรอบครับตัดเข้ามาด้านในอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็เอียงแตะไปแล้วก็ยิงครับนี่โอ้โห บอกเลยว่ารอบแรกไม่เข็ดครับขอรอบใหม่ละกันนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับของกองกลางที่เข้ามาในแพ็คเชลซีนะใครที่เป็นสาวกสิงห์บลูไม่ควรพลาดนะร่างนี้ส่องไกลได้มันจัดๆนะครับแต่ถ้าใครมีร่างบิสเคอร์เลอร์อยู่แล้วนะฮะอาจจะไม่จำเป็นต้องตามล่า Lampard ร่างนี้ก็ได้นะครับใครที่มีอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าใครแบบว่า ยังไม่เคยจับอยู่แล้วนะครับแล้วมีไม่มีกองกลาง ซี เอ็ม แบบสไตล์โฮผมว่าล่าได้นะแต่ถ้าแบบว่า มีพวกเบลลิงแฮมเน็ตเวดอยู่แล้วอาจจะยังไม่ต้องล่าก็ได้นะหรือว่าแบบพวกอะอะไรวะโลท่ามัสเทร่างโฮอะไรเงี้ยอาจจะไม่จำเป็นนะครับแต่เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ส่องไกลเสาสองได้โคตรมันครับสำหรับแฟรงค์ Lampard นะนี่ตู้มโอ้โห โคตร จ๋าบเลยครับเพื่อนๆนี่ดูไฮไลท์ดูความผิวดูความผิวนี่ล็อกหลบมาแล้วยิง เหมือนรู้อะว่าฝั่งตรงข้ามจะทำอะไรอะเนี่ยล็อกล็อกยิงนี่ โคตรโดดโคตรเด็ดนะครับ บอลกระชอกเนี่ยบอลกระชอกมาดักได้ Lampard ม้วนมา double touch หนึ่งทีแล้วซัดหน้ากรอบไปโคตรคมครับ เป็นหนึ่งตัวนะที่ผมบอกเลยว่าใครที่เปิดได้ในแพ็คเชลซีแบบไม่เจ็บหนักอ่ะใช้งานได้นะไม่ได้ขี้เหร่นะสำหรับผมออกบอลได้ยิงแรงนะครับจ่ายบอลดีอยู่นะครับไม่ได้แย่นะครับความคล่องตัวติดมาให้ได้ด้วยนะครับผม นี่ไฮไลท์สวยๆนะ แจ่มๆเลยนะครับ นี่โอ้โห ของดีเชลซีบอกนะ นี่ double ซัดนี่ <laughs> นิ่งๆอ่ะคือนิ่งๆแต่ได้ใจความอ่ะรู้จักปะ ของแท้แม่ประนอมอ่ะน้องนี่ซัดเข้าไปครับสกงสกอร์ เราเรียกว่าใส่สกอร์นี่ล็อกเข้าในมายิงครับนี่แจ่มๆเลย ลูกนี้เติมขึ้นมาครับ Lampard ชิงกับเชฟเชนโก้เชฟเชนโก้ไปด็อกบาร์ด็อกบาร์ไหลมา Lampard แล้ว Lampard ตัดเข้ามาด้านในแหวกเข้ามาแล้วก็ปั่นเรียบร้อยครับนี่ โอ้โห โคตรจี๊ดเดี๋ยวเราไปตัดเกรด Lampard ดีกว่าว่า Lampard ร้านนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับแฟรงค์ Lampard นะครับก็ลงไปทั้งหมดสิบสี่เกมนะครับซัดไปหกประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ก็เป็นกองกลางหนึ่งตัวที่สามารถออกบอลได้ยิงดีตีนหนักนะครับ ก็ถ้าถามว่าเทียบกับตัวพวก top top ของ ซี เอ็ม โฮ พี อ่ะก็เล่นได้ไม่ได้ขี้เหร่ละกันนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆที่ผมเลือกใช้อาจจะใช้เป็นพวกแบบ ฝืนเล่นเป็นพวกเบลลิงแฮมนะครับรูปร่างลักษณะดีหรือว่าเป็นโลท่าหรือว่าเน็ตเวทอะไรพวกนี้ผมอาจจะชอบมากกว่านะครับด้วยความเรื่องพวกความเร็วสรีระร่างกายอะไรเงี้ยอาจจะชอบตัวพวกนั้นมากกว่าแต่ถ้าใครแบบไม่มีตัวที่ผมกล่าวมาก็สามารถเปิดตามล่าแฟรงค์ Lampard ร่างนี้ไปเล่นได้นะส่วนตัวผมให้อยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า ถึง เก้า เต็ม สิบอะประมาณนี้นะครับใช้งานได้ไม่ได้แย่นะครับสำหรับแฟรงค์ Lampard จุดด้อยของเจ้าตัวก็คือเรื่องความเร็วนี่แหละอาจจะไม่ได้ปี๊ดปาร์ตมากเหมือนฮูตัวอื่นๆที่แบบมีความเร็วนะด้วยความที่ผมว่าเหมาะกับการเอาไปเล่น ซี เอ็ม เหมือนตำแหน่งที่เองเจ้าตัวได้มาแต่ถ้าใครมีร่างบิดเคอร์เลอร์อยู่แล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องตามล่าแต่ถ้าใครเป็น แฟนสิงห์บูอ่ะนะครับก็ไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับไหนๆมาเป็นแบบ full สามตัวขนาดนี้ด็อกบา Lampard มาเกะผมว่าไม่พลาดไม่ไม่ไม่น่าพลาดนะครับเก็บไว้ในทีมน่าจะแจ่มเลยนะครับสำหรับแฟนสิงห์บูนะครับสำหรับนักเตะสามคนนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวแฟรงค์ Lampard นะครับเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปให้นะไม่ว่าจะเป็นพวกมาเกนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวทยอยลงให้นะครับหรือว่าลงไปแล้วก็สามารถไปรับชมหน้าช่องกันได้เลยนะครับว่า จะดูตัวไหนระหว่างดีดีด็อกบา Lampard อะไรเนี้ยหรือว่าดูทั้งสามก็กดไลค์กดใจให้ด้วยนะครับติดตามไปด้วยสำหรับ epic ใหม่ๆเข้ามาถ้ามีเดี๋ยวผมมาทยอยรีวิวให้แล้วกันใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดใจอย่าลืมกดแชร์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจกันด้วยนะครับผม